เมื่อวันที่ 6 มีนาคมปี 2025 ที่ผ่านมา kf16 ของกองทัพอากาศเกาหลีใต้ได้ขึ้นบิน ภารกิจก็คือการซ้อมรบร่วมกับมหาอำนาจอเมริกาโดยใช้อาวุธจริง ซึ่งเป้าหมายของ kf16 ดังกล่าวก็คือ สนามฝึกยิงที่อยู่ใกล้กับโพชอน kf16 ของเกาหลีใต้ บรรทุกอาวุธก็คือระเบิด mk 82 ซึ่งเป็นระเบิดไม่นำวิถี ระเบิดรุ่นนี้เป็นระเบิดที่มีราคาถูกที่สุดแบบหนึ่งในคลังแสงของเกาหลีใต้ แต่เมื่อเครื่องบิน kf16 ได้บินอยู่เหนือโพชอน kf16 จำนวน 2 ลำของเกาหลีใต้ไม่ได้ทิ้งระเบิดลงยังสนามฝึก แต่ kf16 ดังกล่าวได้ทิ้งระเบิดลงยังที่พักอาศัยของพลเรือน ซึ่ง kf16 ทั้งสองลำได้ทิ้งระเบิด mk 82 จำนวนลำละ 4 ลูก รวม 8 ลูก สร้างความเสียหายให้กับที่พักอาศัยของพลเรือนชาวเกาหลีใต้ และโบสถ์พังเสียหาย1แห่ง มีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกา โดยระเบิดตกลงยังพื้นที่เมืองโพชอน ทางตอนเหนือของเกาหลีใต้ ห่างจากชายแดนเกาหลีใต้ที่ติดกับเกาหลีเหนือประมาณ 25 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าความผิดพลาดในการทิ้งระเบิดดังกล่าวเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวน่าจะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของนักบิน ไม่ใช่ความผิดพลาดของเครื่องบิน เนื่องจากแทบเป็นไปไม่ได้ที่ระบบของเครื่องบินที่ทันสมัย2ลำจะทำงานผิดพลาดหรือบกพร่องในเวลาเดียวกัน และผิดพลาดในลักษณะเดียวกัน ซึ่งการใช้งานระเบิดไม่นำวิถีนั้น นักบินจะต้องทำการป้อนพิกัดของเป้าหมาย ลงในระบบนำทางและระบบอาวุธของเครื่องบินด้วยตนเองก่อนจะขึ้นบิน ในระหว่างการบินระบบของเครื่องบินจะคำนวณจุดปล่อยที่เหมาะสม โดยคำนวณจากความเร็ว ความสูง และเส้นทางการบินของเครื่องบิน และเมื่อเครื่องบินเข้าใกล้เป้าหมาย นักบินจะต้องทำการยืนยันเป้าหมายด้วยสายตาก่อนที่จะปล่อยระเบิด ดังนั้นการใช้งานระเบิดไม่นำวิถี จึงมักจะทำการทิ้งระเบิดที่เพดานบินไม่สูงมากนัก เพื่อให้สามารถทิ้งระเบิดได้อย่างแม่นยำ ทำให้เชื่อกันว่าการทิ้งระเบิดที่ผิดพลาดครั้งนี้ น่าจะเกิดขึ้นในขั้นตอนการป้อนพิกัดดังกล่าวนั่นเอง แต่ก็อย่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่ นักบินจะต้องทำการยืนยันด้วยสายตาก่อนทำการทิ้งระเบิด แล้วทำไมยังเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ นักบินได้ทำการยืนยันด้วยสายตาก่อนทิ้งระเบิดหรือไม่ ดังนั้นจึงทำให้เกิดคำถามและข้อสงสัยเพิ่มมากขึ้น ว่าความผิดพลาดในครั้งนี้ อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากนักบินมีประสบการณ์น้อยเกินไปหรือไม่ อีกทั้งยังมีการตั้งคำถามว่าร่างกายและจิตใจของนักบินที่ก่อเหตุปกติหรือไม่ ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติดอย่างอื่นหรือไม่ รวมถึงมีความสงสัยว่าในวันซ้อมรบดังกล่าว นักบินของเครื่องบิน kf16 มีการสื่อสารระหว่างเที่ยวบิน และการรับรู้สถานการณ์ที่เหมาะสมหรือไม่อีกด้วย ซึ่งทางเราเชื่อว่าข้อสงสัยทั้งหมดกองทัพอากาศเกาหลีใต้คงจะตรวจสอบทั้งหมด และไม่นานน่าจะมีการเปิดเผยสาเหตุของความผิดพลาดในครั้งนี้ แต่ที่แน่ชัดก็คือกองทัพอากาศเกาหลีใต้จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย และค่าชดเชยทั้งหมดให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบ เหตุการณ์นี้สร้างความกังวลให้กับชาวเกาหลีใต้และผู้คนในโซเชียลมีเดียอย่างมาก ไม่น่าเชื่อว่านักบินที่ผ่านการคัดเลือกมาอย่างเข้มงวด และเครื่องบินรบที่ล้ำหน้าของกองทัพอากาศที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จะผิดพลาดและทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นได้ทำให้หลายฝ่ายต้องหันกลับมาทบทวนเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยของการซ้อมรบด้วยอาวุธจริง สำหรับเครื่องบิน kf16 นั้นก็คือเครื่องบิน f16 รุ่นสำหรับกองทัพอากาศเกาหลีใต้ ผลิตภายในประเทศเกาหลีใต้ โดยบริษัท Korean Aerospace Industry ภายใต้ใบอนุญาตจาก Lockheed Martin ซึ่งเกาหลีใต้คือหนึ่งในไม่กี่ประเทศเท่านั้น ที่ได้รับอนุญาตจากอเมริกาให้ผลิตเครื่องบิน f16 นอกอเมริกาได้ ซึ่งมันก็คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาองค์ความรู้ในการพัฒนาเครื่องบินรบด้วยตนเอง ซึ่งในเวลาต่อมานำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินรบเครื่องยนต์ไอพ่นของเกาหลีใต้ fa50 และเครื่องบินฝึกขั้นสูง t50 ซึ่งเกาหลีใต้ได้พัฒนาเครื่องบินเหล่านี้ โดยอาศัยความช่วยเหลือจาก Lockheed Martin และใช้เครื่องบิน f16 เป็นสารตั้งต้นในการออกแบบเครื่องบินดังกล่าว จนทำให้ fa50 และ t50 ได้รับฉายาจากนักบินชาวเกาหลีใต้ว่า Mini f16 เลยทีเดียว ในปัจจุบัน kf16 ของเกาหลีใต้ ถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ด้วยการอัปเกรดเรดาร์ใหม่ AESA และระบบอาวุธที่ทันสมัย รองรับการใช้งานอาวุธรุ่นใหม่ๆ และใช้งานอาวุธได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น